เพื่อนๆคะ นี่เรามาอยู่คอนโดคุณหมอ คุณหมอแล้วก็คอนโดคุณหมออยู่ริมแม่น้ำเลยค่ะ อยู่คนละฝั่งกับที่เราขึ้นเมื่อกี้อะเหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาไหมคะ เนี่ยที่เราขึ้นยอดสูงๆเมื่อกี้อะที่เราขึ้นเนี่ยอันนู้นนะคะ
Daar gaan we eten. Daar.
อ๋อเดซ
En
สีขาวๆเดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปทานอาหารตรงนี้นะคะ
Pink op de foto met.
Oh ja?
Ja, dat gaan we vragen. Pink voor de
Ja.
YouTube met Herman op de
Heb je twee
picture.
Ja, die heb ik wel, ja. Die heb ik wel.
เนี่ยค่ะ
Verreken je met de zaak?
เนี่ยคอนโดคุณหมออยู่ใกล้แม่น้ำริมเจ้าพระยาเลยค่ะ กว้างมากเลย เนี่ยกว้าง กว้าง อันนั้นกว้าง กว้าง กว้างเนี่ย
Mooi, hè?
Mooi. Ja, ik vind het leuk.
Mooi.
Heel veel mooi.
Heel anders dan bij ons. Maar
Wil jij wit?
zo mooi.
Die kleine hond zo.
เพื่อนๆจ้า
Is ook wit? Toch?
Ja. Ja, dankjewel.
วันนี้เรามา เรียน
Wil jij fris of wil je een beetje witte wijn proberen?
เอา
Liever fris.
Witte wijn proberen.
Ja?
2,50 alsjeblieft. Ja. Hebben we keurig geregeld, hè?
เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ
Ik ook.
เนี่ยกว้างมากเลย Sorry มาอีกค่ะ Sorry.
Herman de Blijker, Pink, waar we gaan eten.
Oh.
Herman de Blijker, het is een famous.
Oh, deze. Huh?
Pink, dat is een van de belangrijkste koks van Nederland.
Deze?
Ja, waar wij gaan eten.
Johannes.
Ah, oké.
Hey, hartelijk dank.
Wil je nog een biertje?
Lekker wijntje. Pink.
Ja,
Pink.
Is dat ja? Oh, sorry meneer. Thank you wel. มาเพื่อนๆค่ะ ชนแก้วค่ะ <laughs> เราจะหัดดื่มไวน์ค่ะ สองแก้วก็เมาแล้วค่ะ
Mooi, hè? Heb je het gehad?
Ja, nou en of. Nou en of.
Maar je hebt wel vreselijk gelijk
เนี่ยค่ะ
dat je dat niet hebt gedaan, het laatste stukje.
กว้างมากเลย
Het laatste stukje, die Euromast, dat je dat niet hebt gedaan. Dat zag je dat niet. Nee, voor jou
Toen schrok je die even, weet je wel.
Maar je zit en je ziet.
มาค่ะเพื่อนๆ สวยไหมคะ
Je weet
เดี๋ยวเนี่ยค่ะ
en dat je dan ook
ร้านอาหารตรงเนี้ยเขาบอกมีชื่อเสียงที่สุดในฮอลแลนด์นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปชิมกันนะคะเพื่อนๆ แต่ไม่แน่ใจว่าเอ๋จะถ่ายรูปได้เปล่า แต่ว่าอันเพื่อนของแฟนเอ๋เขาบอกเดี๋ยวเขาจะถามว่าถ่ายรูปได้ไหมแต่เขาจะถ่าย เดี๋ยวเขาจะขอให้ค่ะ นะคะ เหมือน เหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาบ้านเราไหมคะเพื่อนๆ เหมือนไหมคะ เนี่ยสวยมากเลยค่ะ เนี่ยข้างหลังเอ๋เป็นห้องนอนเขาเอ๋ไม่กล้าถ่ายเพื่อนๆดูเพราะเอ๋ไม่ได้ขอเขาเอ๋เกรงใจ
Nou, dan ben je toch nog bij de bal,
กว้างมาก
Je hebt ook gekeken.
ฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบว่าริม ทานข้าวทานอะไรอย่างเงี้ย
Maar dat was dus niet, daar ben ik ook echt blij dat ik daarheen gegaan ben. Hey, schatje, hier.
Vroeger was dat leuk, maar nu ga je niet meer naar de bal kijken.
Ik ga wel eten, kom maar, kan je glas maar vast.
That is niet varken.
Is het hier in Rotterdam, neem ik aan?
Dat is niet,
Net onder de Euromast daar.
Is dat geen varken?
ไหน
Helemaal als je
เพื่อนๆ คะ เนี่ย ห้องนอนค่ะ เอได้ขออนุญาตเจ้าของเขาถ่ายให้เพื่อนๆดูแล้วค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ บ้านนี้ก็คือคุณหมอเขาก็อยู่คอนโดนี้แหละค่ะ แต่ว่าคุณหมอแกก็ไปเมืองไทยบ่อยนะคะ เพราะว่าเขามีน้องชาย น้องชายเขามีบริษัทอยู่ที่เมืองไทย บริษัทพวกอินเทอร์เน็ตอะไรนี่แหละ สักอย่างหนึ่งอะไรนี่แหละ เอก็ได้มาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเนี่ยที่นอนเขาแล้วเปิดอะไรออกไปเป็นเหมือนริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลย เหมือนโรงแรมอ่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆนะคะ กว้างมากเลยนะคะ
Nee, het is gewoon eigenlijk
เนี่ย
een straat die zo
เราก็นั่งกันอยู่ตรงนี้ ขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ครัว ออลแลนด์ แดนหรรษา By Pink นะคะ ขอบคุณค่ะ
Allerlei winkels.